สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินในการพระราชทานเพลิงศพเรือตรีสันติลุนเพ ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีสากลขับร้อง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขน ในการพระราชทานเพลิงศพเรือตรีสันติลุนเพ ซึ่งถึงแก่กรรมเนื่องจากไตวายเรื้อรัง เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ แปดสิบแปด ปี เรือตรีสันติลุนเพเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นบุตรของหม่องลุนเพกับนางกุหลาบลุนเพ สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า จากโรงเรียนอัสสัมชัญ และระดับอุดมศึกษาจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เรือตรีสันติลุนเพสนใจศึกษาด้านดนตรีตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปีมีโอกาสไปศึกษาต่อด้านเรียบเรียงเสียงประสานสำหรับคอรัสที่ประเทศอิสราเอล และยังสำเร็จการศึกษาด้านดนตรีจาก Trinity College of London ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เข้ารับราชการที่หมวดขับร้องแผนกดนตรีกองทัพเรือ และมีโอกาสถวายงานเบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงในหลายโอกาส เรือตรีสันติลุนเพเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง มีผลงานด้านขับร้องเพลงรักชาติและเพลงคลาสสิก โดยเฉพาะเพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุด เราสู้ ทั้งยังเป็นผู้อุทิศตนประกอบคุณงามความดีบำเพ็ญสาธารณประโยชน์แก่ประเทศชาติมาอย่างต่อเนื่อง จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ดนตรีสากลขับร้อง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเป็นประธานในพิธีปิดค่ายพัฒนาสมาชิก To be Number One สู่ความเป็นหนึ่งรุ่นที่ สามสิบสอง วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังเดอะพายรีสอร์ทจังหวัดปทุมธานีทรงเป็นประธานในพิธีปิดค่ายพัฒนาสมาชิก To be Number One สู่ความเป็นหนึ่งหรือ To be Number One Camp รุ่นที่ สามสิบสอง ซึ่งจัดต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีละสองครั้งในช่วงปิดภาคการศึกษากำหนดระยะเวลาค่าย หก วัน ห้า คืนสำหรับรุ่นที่ สามสิบสอง นี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีสมาชิกชมรม To be Number One จากทั่วประเทศเข้าร่วม ห้าร้อย คน ในการนี้พระราชทานเกียรติบัตรแก่สมาชิกค่ายพัฒนาสมาชิก To be Number One สู่ความเป็นหนึ่ง หรือ To be Number One Camp รุ่นที่ สามสิบสอง และทอดพระเนตรวีดิทัศน์กิจกรรมและการแสดงความสามารถของสมาชิกที่ฝึกฝนทักษะในค่ายจำนวน เจ็ด กิจกรรมทั้งนี้การเข้าค่ายเพื่อให้โอกาสและทางเลือกแก่เด็กและเยาวชนที่เท่าเทียมกันใช้กระบวนการกลุ่มเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงจากภายในอาทิการค้นพบความสามารถของตนเองเกิดความเชื่อมั่นภาคภูมิใจและเห็นคุณค่าในตนเองโดยมีวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านและเป็นไอดอลร่วมกันฝึกฝนให้สมาชิกเกิดการพัฒนาพฤติกรรมและทักษะโดยเฉพาะเรื่องการเป็นแกนนำตลอดจนพัฒนาความสามารถในกิจกรรมสร้างสรรค์อาทิการแสดงการเต้นการใช้ภาษาการเล่นกีฬาจากการประเมินผลพบว่าสมาชิกค่ายรู้สึกภาคภูมิใจในตนเองมากที่สุดในการแสดงความสามารถถวายเพื่อทอดพระเนตรและมีพัฒนาการที่ดีขึ้นในหลายด้าน หลังจบการแสดงผู้แทนสมาชิกกราบทูลรายงานความรู้สึกในการเข้าค่ายและร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณตนในการนี้พระราชทานพระดำรัสแก่สมาชิกชมรม To be Number One
จากที่ฟังน้องๆผู้แทนสมาชิกค่ายกล่าวถึงความรู้สึก ก็ทำให้เชื่อได้ว่า ครอบครัว To be number one ของพวกเราจะยิ่งเพิ่มและขยายเครือข่ายต่อไปอีกอย่างมากมาย เพราะทุกคนต่างก็พูดเหมือนเหมือนกันว่า สิ่งดีๆที่ได้รับจากค่ายนี้ จะนำกลับไปสร้างและสานต่อจากรุ่นสู่รุ่นตลอดไป ได้ยินแล้วก็รู้สึกดีใจนะ ที่สังคมของพวกเราประเทศชาติของพวกเรา ในอนาคตจะมีเด็กๆ และครอบครัว To be number one เติบโตเป็นคนเก่งและดีต่อๆไปยังไม่มีที่สิ้นสุด
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการแข่งม้านัดพิเศษชิงถ้วยพระราชทานเนื่องในวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการแข่งขันม้านัดพิเศษชิงถ้วยพระราชทานเนื่องในวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สมาคมราชกรีฑาสโมสรเขตปทุมวันซึ่งเป็นการแข่งม้าที่ผสมหรือเกิดในประเทศไทยไม่จำกัดอายุระยะ หนึ่งพันเก้าร้อย เมตร เป็นการแข่งโดยการต่อน้ำหนักโดยให้น้ำหนักสูงสุด หกสิบเอ็ด กิโลกรัม และน้ำหนักต่ำสุด ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม โดยปีนี้มีม้าเข้าแข่งจำนวน แปด ม้า สำหรับการแข่งม้านัดพิเศษชิงถ้วยพระราชทานเนื่องในวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์เริ่มขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด โดยม้าคอกใดชนะถึง สาม ครั้งจะได้ถ้วยพระราชทานโอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มอบถ้วยรางวัลพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งม้าได้แก่ม้าลุยเซียนาสังกัดคอกพิชชากร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ วันนี้ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่อาสาสมัครทหารพรานมูหมัดอารอพัฒปิเจ้าหน้าที่ซึ่งบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานที่ สี่เก้าหนึ่งสี่ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเก้า เหตุเกิดบริเวณมัสยิดบ้านเมาะตูรออำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่อาสาสมัครทหารพรานมูหมัดอารอพัฒปิรวมถึงครอบครัวเป็นล้นพ้น ประธานองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ศิษย์พระดาบสรุ่นที่ สี่สิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ที่โรงเรียนพระดาบสมูลนิธิพระดาบสอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิพระดาบสเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ศิษย์พระดาบสรุ่นที่ สี่สิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสร่วมในพิธี ซึ่งในการนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับมอบประกาศนียบัตรจำนวน เจ็ดสิบสอง คน โอกาสนี้ประธานองคมนตรีได้มอบโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษา โดยเน้นย้ำให้ศิษย์พระดาบสต้องมีความพร้อมที่จะแสวงหาความรู้เพิ่มเติม นอกจากนี้ยังต้องมีความดีมีคุณธรรมความซื่อสัตย์ขยันและอดทน ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้ประสบความสำเร็จ ทั้งนี้มูลนิธิพระดาบสโรงเรียนพระดาบสได้คัดเลือกผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาและขาดแคลนทุนทรัพย์ อายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี เข้าศึกษาเป็นศิษย์พระดาบสโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ตามหลักสูตรวิชาชีพระดับประกาศนียบัตรพระดาบสซึ่งเปิดสอนใน แปด หลักสูตรได้แก่ ช่างไฟฟ้า ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างยนต์ การเกษตรพอเพียง ช่างซ่อมบำรุง เคหบริบาล ช่างไม้เครื่องเรือน และในช่วงบ่ายพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีในฐานะกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ และสื่อการเรียนการสอนหลักสูตรวิชาชีพ ช่างทาสีและวัสดุเคลือบผิว ระหว่างมูลนิธิพระดาบสกับบริษัท ที โอ เอ Paint ประเทศไทยจำกัดมหาชนซึ่งมีกำหนดระยะเวลา ห้า ปี ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพื่อพัฒนาบุคลากร ออกแบบวิธีการฝึกอบรม และพัฒนาครูผู้สอน พร้อมสร้างสื่อการเรียนการสอน ซึ่งที่ผ่านมาบริษัทได้ให้การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์การเรียนการสอน งบประมาณ และจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ประสบการณ์ ให้กับโรงเรียนพระดาบสด้วย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิ ระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบ ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา ถึงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันปิยณีเทียมอำพร สวัสดีค่ะ